โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูปืนอินทนนท์มัจฉาเจ้าวารีนั่นเองนะครับก็เป็นสกินปืน MP5 ระดับตำนานนั่นเองนะครับนะตัวนี้นะครับบวกอัตราการยิงบวก2นะทุกคนเจาะเกราะบวก1นั่นเองนะครับความจุแมกกาซีน-1นั่นเองนะครับ เล่นครั้งแรกฟรีนั่นเองนะครับ15ถึง26นั่นเองนะครับก็จะมีปืนนะครับแล้วก็พาราฟอร์นะทุกคนถ้าผมพูดชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะครับปืนนี้นะทุกคนนะ ก็ปืนนี้นะครับจะไม่มีเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับก็จะบวกเจาะเกราะ1อัตราการยิง1ลดความเร็วเคลื่อนที่1นั่นเองครับนะก็ไม่มีเอฟเฟกต์เห็นไหมทุกคนเวลาถือก็ไม่มีนั่นเองนะครับแต่ปืนนี้แม่งมันมีว่ะ MP5 นะทุกคน นี่ครับก็จะมีแบบปลานะครับว่ายนั่นเองนะครับนี่ดูดิ มันจะมีปลาตัวน้อยว่ายรอบปืนเลยนะครับก็ถือว่าสวยนะครับออกแบบมาโคตรดีนะครับเป็นสีม่วงเป็น ม่วงทองนะทุกคนสวยมากๆครับนะแล้วก็มาดู ice wall กันสักหน่อยครับ ice wall ก็จะเป็น สไตล์สีชมพูทองทองนะทุกคนแล้วก็จะมี กลางๆเป็นคล้ายๆเหมือนไม้หรือเปล่านะทุกคนนะ ice wall นะครับทุกคนสวยมากๆนะเวลาถือก็จะเป็นสีม่วง ทองแบบนี้นั่นเองนะครับลูกใหญ่อยู่เนาะทุกคน ก็สวยอยู่นะครับนะทุกคนนะ ก็ปุ๊บตุ่มครั้งแรกนะครับฟรีนั่นเองนะครับมาลองดูกันสักหน่อยครับถ้าเรา ตุ่มฟรีครั้งแรกได้นะก็จะเหลือแค่2ลูกนั่นเองนะครับเพราะว่ามันใช้แค่3ลูกนะ กิจกรรมนี้ ดูเหมือนว่ามันจะใช้น้อยแปลกๆนะทุกคน ก็จะมีอะไรบ้างครับแต่มีแต่กล่องสกินปืนครับ เสื้อผ้านะทุกคนใครที่ยังไม่มีก็สุ่มได้เลยนะทุกคน แล้วก็บัตรสร้างห้องนะทุกคน เดี๋ยวมาสุ่มครั้งแรกฟรีกันเลยดีกว่านะทุกคนจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ มาศูนย์เพชรแม่งจะออกก็ให้มันรู้ ไปเห็นไหมทุกคนไม่ออกนะ ไม่ออกนะทุกคนมา19เพชร หรืออะไรดีครับ นะจะลองสุ่มอีกสักครั้งหนึ่งละกันนะทุกคนไม่สุ่มเยอะนะ ถ้ามันจะได้ก็ได้โอ้โหออกยากอยู่นะ อย่าทำเป็นเล่นไปนะเนี่ย ผมจะไม่สุ่มเยอะนะทุกคน โอ้ยได้แค่ไอวอลก็ยังดีนะ อันนี้เราก็แปรรูปได้นั่นเองนะครับเป็นหมุนฟรี1ครั้งนะทุกคน3ครั้งนะครับจะหมุนได้ฟรีนั่นเองนะครับ3ครั้งจะหมุนได้ฟรีนะครับเอามาชำแหละนะทุกคน เอ้ยอะไรวะแม่ง ออกโคตรยากอะอีกครั้งหนึ่งครับถ้าไม่ออกก็ปล่อยแม่งมาเถิดนะทุกคน ผมจะไม่แบบเอามันก็ได้นะ อยากได้ไอ้วอลเหมือนกันนะทุกคนแต่ก็โอ้โหดูที่ฉี่เหี้ยออกยากเว้ย ออกอย่างยากอ่ะอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งจะได้สุ่มฟรี1ครั้งมา โอ้โหเหี้ยออกโคตรยาก มาอีกครั้งหนึ่งครับทุกคน อ่ะ หมุนฟรีไหมไง โอ้โห สุดยอดครับนะทุกคนใครที่จะเอานะคิดดีๆนะครับมันมาแค่3ลูกแต่ไม่รู้แม่งมันจะออกหรือเปล่านะไม่มีการันตีนะครับนะทุกคนก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมขอหยุดไปแค่นี้ละกันนั่นเองนะครับก็มาสุ่มให้ลองดูกันเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับนะไม่ถึงจะเอาปืนนะทุกคนเพราะว่าเพจผมก็ไม่เยอะนั่นเองนะครับนะทุกคน ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับ